โอ้โหดูครับบรรยากาศฝนตก
น้ำ
มีหมอกลงด้วยนะเนี่ยตอนนี้ 10:16 น.ครับ มี สายฝน เย็นฉ่ำ มีสายหมอกด้วยนะ ดูเขาขาวๆนะหมอกนะเป็นหมอกแล้วนะฝนตกด้วยหมอกด้วยนะ บรรยากาศชิลมากเลยอ่ะ โอ้โห บรรยากาศแบบนี้นะครับเหมาะสมอย่างยิ่งที่จะไปแช่น้ำร้อนอุ่นๆนะครับ แช่น้ำอุ่นเนาะไม่ใช่น้ำร้อนถ้าน้ำร้อนก็ไม่ไหวลวก <laughs> บรรยากาศเหมาะที่จะไปแช่น้ำอุ่น ตอนนี้เรากำลังมุ่งหน้าไปที่
โอ
โป่งน้ำร้อนนะครับ
ทีวี
โป่งน้ำร้อน บ้านโป่งเทวีหรือ เรียกอีกอย่างหนึ่งว่า โป่งน้ำร้อนทุ่งเทวี บรรยากาศฝนตกอากาศเย็นๆหนาวๆเนี่ยครับเหมาะสมมากเลยนะ ไปแช่น้ำร้อน นี่ครับนี่เราก็กำลังจะผ่านตรง โรงเรียนบ้านโป่งเทวี เลี้ยวขวา เข้าจากถนนใหญ่มาก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับเข้ามานิดเดียว เลี้ยวตรงเนี้ย โรงเรียนบ้านโป่งเทวี แล้วก็ตรงไปอีกนิดหน่อย ดูบรรยากาศสิครับ คือมีฝนตกด้วยแล้วก็มีหมอกลงในเวลาเดียวกันน่ะ ช่วงเวลากลางวันเนี่ยนะ เนี่ยเป็นพื้นราบนะครับไม่ใช่บนดอย แต่ถ้าฝนตกอย่างเงี้ยถ้าเป็นบนดอยเนี่ยหมอกลงแน่นอนเลยบนยอดเขานะ แต่นี้เป็นพื้นราบจะมีหมอก ตอนนี้เราใกล้จะถึงแล้ว ทางเข้าน้ำพุร้อน ซ้ายมือเราโอ้โหข้างหน้าเนี่ยอะไรนะน้ำท่วมหมดนะ ฮะโอ้
อืม
หมา
ร้อนน้ำท่วมนากะ
ที่นา
นี่ครับน้ำพุร้อนทุ่งเทวี เลี้ยวซ้ายเข้าไปนิดหน่อยนะครับ ว้าวบรรยากาศ
มีแล้วนะ
น้ำท่วมนาครับทีนี้ครับ
ก็ตกจำ
ตกจับ
น้ำท่วมนา
มีคนตกจับเลย
ป่า
ดูทางเข้าน้ำพุร้อนดูซิว่าวันนี้จะมีคนมาเที่ยวเยอะไหมฝนตกแบบนี้
มันมีค่ะ
บรรยากาศนี้จะมีคนมาเที่ยวไหม
มีแต่เราหรือเปล่า
หรือว่ามีเฉพาะกลุ่มของเรา
บ้านนี่ก็ใหญ่แล้วอ่ะ
จะเป็นแต่กลุ่มของเราหรือเปล่า
ก็ได้ก่อนบ้านใหญ่
นี่ครับตรงเนี้ยครับน้ำพุร้อนนี่ก่อนถึงน้ำพุร้อนเนี่ยมันจะมี buffalo นะครับเยอะแยะเลยเนี่ย
ควายกับวัว
นี่ครับ มี buffalo
ๆใส่เสื้อสีแดงมาอย่างนั้น
ตัวเล็กๆด้วยโอ้มีนกมาเฝ้าด้วยนะเนี่ยดูดิ นกเฝ้านกอะไรไม่รู้ขาวๆเนี่ย
นกมาเลี้ยง
วันนั้นมีนกเอี้ยงนะ
นกมาเฝ้าด้วย
นกมาเลี้ยง
ไอตัวเล็กก็มีนะเห็นไหมเนี่ยตัวเล็กเดินมานะ
ว่าน้ำมันมี
โอ้ พูดอะมีหลายตัวนะ buffalo หลายตัวแล้วครับนะ
ไม่มีใครเลยมีแต่เรา
buffalo มันหลายตัวเลยนะมีนกตัว
จะลงไปถามว่าเขาเปิดร้านไหน
บรรยากาศฝนตกไม่มีคนมาเที่ยวเลย
เชียงใหม่
ไม่มีใครมาเที่ยวเลย
ก็วันนี้วันติ้นมันลี
ดูร้านค้าก็ปิดหมดเลย นี่ร้านนี้ปิดหมดเลยร้านค้าเนี่ยไม่มีใครเปิดสักคนอ่ะ
วันนี้ก็ลีลาหน่อยก็
เหรอ เนี่ยเราจะไปหาไทยทิพย์เอ้ยไม่ใช่หาไทยทิพย์ไทยทิพย์สถานให้บริการ ที่ของเอกชน ก็เข้าไปเลย
ยินดีต้อนรับสู่ไทยทิปนะครับ
หารถเข้าไปได้อ่ะ
มีไทยทิป
เข้าไปข้างในได้
โอ้มีรถจอดอยู่ข้างในด้วยล่ะ
สงสัยจะเป็นเกาหลีหรือเปล่า
อันนี้
เกาหลีหรือเปล่าเกาหลี
บรรยากาศโอ้โหเหมาะที่จะแช่น้ำร้อนมากครับ ฝนตกอากาศเย็นๆมีลมเอื่อยๆแบบนี้นะ
โอ้
โอ้มีคนมาเล่นด้วย
มีคนเล่นตัวอย่างใดเนี่ยเปิ้ลซ่อมอย่างก้า
ไอ้ยามีคนเล่นด้วยครับ ช่างก็ทำงานหรือเปล่าเนี่ย เล่นได้เปล่าวะ
อ๋อ ลองถามดู
ต้องลงไป รถนี่เป็นรถคันนี้น่าจะเป็นรถช่างนะดูลักษณะเนี่ย
เหรอเขาเป็นช่างตรงนั้นเหรอ
น่าจะเป็นช่างมาซ่อมเนี่ย
จะเล่นได้ไหมน่ะ
ไม่รู้เขาให้เล่นหรือเปล่า
ก็มันเป็น 4x4
อ่าฮะ
เป็นยูบอลมา จ้องมีกันนี่
มีเจ้ามี
ก็มันเป็นน้ำฮ้อนเนี่ย
ดูคลิปเปิด
โอ้ฮีเปิดเท่านั้นเลยเนี่ย ว้าว
ฝั่งนู้นนี่ฝั่งนี้ได้อยู่
หารถขับนี่จบข่าว
ไม่ของได้
ถึงแล้วครับ สถานที่ที่เราจะมาแช่น้ำในวันนี้นะครับ ทีแรกจะเข้าไปแช่ข้างในนู่นครับเนาะ พอดีว่าช่างเขากำลังซ่อมหลังคาอยู่ แช่ไม่ได้ครับ
อันนี้ฮ้อนกว่าหน่อย
ก็เลยมาแช่ข้างนอกเนี่ย
ร้อนกว่านะ
ถ้าแช่สระด้านในเป็นของเอกชนนะสระนอกเนี่ย20 บาทสระที่อยู่ในห้องนะครับเป็นอ่างเนี่ย50 บาท เนี่ยครับตรงนี้ก็ฟรีนะครับเนี่ยก็แช่ฟรี
นี่ค่ะติวน้ำเปียก
วันนี้เงียบเลยครับไม่มีคนมาเที่ยวเลย ตรงนี้ก็ฟรีครับเนี่ยครับแช่สบายเลยฟรีเนี่ย อ่ะลงไปเลยครับลงเลย ดูที่ร้อนไหมร้อนมากไหม ว้าวโอ้ร้อนน่าดูเหมือนกันนะเนี่ย ร้อนใช้ได้เลยนะเอาขาลงไปก่อนเนาะเอาขาลงไปก่อน นะ
ตาเลย
ขาลงไปเลย
เขาไม่ใส่หมวกหรอ หรือใส่หมวกกันเนอะ
โหร้อนมากเลยอ่ะ ร้อนนะเดี๋ยวลองแช่ดูนะ
ขอลองเอาถุงใส่พอก่อนนะ
แช่นะโอ้ร้อน โอ้โหร้อนมากเลย ต้มไข่สุกเลยเนี่ย โอ้ย เอาไข่มาต้มในสุกเลยเนี่ยนะเนาะ โอ้โหร้อนมากเลยเนี่ยไม่ใช่อุ่นนะครับมันไม่ใช่น้ำอุ่นนะเนี่ยเป็นน้ำร้อนนะ ร้อนจริงเลยอะ
ก็แล้วพอในกระถุงขนาดจะมาฮ้อนอ่ะ
โอ้ my god
ถุงยังฮ้อนอ่ะ
โอ้โห ร้อนมากเลยอะ
มันอุ่นพอดี
ลองบ่อนี้สิ
ครับ
บ่อนี้จะร้อนไหม เออบ่อนี้ไม่ร้อนแต่มันลื่นนะ ไอหินนี่ลื่นมากพื้นข้างล่างนะครับมือลื่นมากเลย บ่อนี้อุ่นดี
ทำไมอ่ะ
ร้อนมากตอนนั้นมันร้อนมาก
ฮ้อน
เอาเหรอ
นั่งไม่ไหวอันนี้ มันลื่นครับข้างล่างนี่ลื่นระวังครับลื่นมากเลย
ปอเอียเปีย
น่าจะ ลงไปตรงนั้น เออมาเลย โอ้เยี่ยมมากเลย
มันมึน หินมันมึน
เห็นจ้ะเออแม่กอดเนาะ
น้ำนี่ลึกเหมือนกันนะครับเนี่ยดูเลย โอ้โหระดับไหนระดับเอวนะระดับเอวนะครับน้ำเนี่ย
เอายืนดูดิ
เดี๋ยวพาไปดู
อ๋อดูนี่ได้
ตรงกลางนะครับ
น้ำได้
มันพื้นมันลื่นนะครับ ไม่เกาะไม่เกาะปล่อยก่อนปล่อยก่อน
ไม่เกาะหมด นอนตรงเนี้ยตรงนี้มันก็นอน
เดี๋ยวจะดูตรงนี้หน่อย
เออเก่งเก่ง ค่อยๆนอนตัดสินเลย
โอ้โห ข้างในนี่น่าจะร้อนนะ ไม่ร้อนในนี้ไม่ร้อน อันนี้เย็นนะ อันนี้เย็น
จริงมันจะ เอาอ้อมไว้ก็มันจะปุ่งหั่นนะมันจะปล่อย
ตรงนู้นบ่อนู้นน่าจะร้อนมากบ่อนู้นน่ะนู่นเห็นไหม นู่นน่ะที่ไอออก
ตอนนั้นเราเคยไปอยู่
โอ้ตรงนี้ก็ อันตรงนี้มันมีน้ำไหลนะ ออกมานะครับ เดี๋ยวลองแช่ดูว่ามันจะร้อนไหมตรงนี้ โอ้อันนี้อุ่นๆโอ้โหร้อนไอ้น้ำที่ออกมาจากรูเนี่ยร้อนมากเลยเนี่ยเนี่ยครับไอเนี่ย น้ำที่ออกมาจากท่อเนี่ย ชงกาแฟได้สบายนะน้ำเนี่ยนะ เนี่ย น้ำที่ออกมาจากเนี่ยร้อนมากเลยอะต้มไก่ได้ต้มมาม่าได้เลย
ไม่เขาต้องค่อยๆ
ชงกาแฟได้เลย
ค่อยๆแช่ลง
เนี่ยร้อนมากตัวนี้ตรงนี้ร้อน
ตกนะ
เดี๋ยวไปดูตรงนั้น
มาสิ
ตรงนี้จะร้อนไหม นี่ครับ โอ้โหลื่นมากเลยครับพื้นข้างล่างลื่น นี่ครับเนี่ย ตรงนี้ร้อนสุดๆไอร้อนออกแล้วนะ ตอนนี้มีไอร้อนออกแล้ว ร้อนออกเลยไม่ต้องบอกว่าร้อนขนาดไหนนะเนี่ย นี่ครับ ขันตักอาบได้นะ เขามีขันให้ตักอาบ นี่ครับ ผมตักอาบเลย โอ้โหร้อน <laughs> ร้อนนะน้ำเนี่ย ร้อนมากเลย ต้มไข่ได้สบายกันนะ ร้อนมากเลย กลิ่นกำมะถันแรงมากครับบ่อนี้ครับ กลิ่นกำมะถันอย่างแรงนะร้อนมาก ดูนะ นี่ครับบ่อเนี่ยร้อนจริงครับบ่อนี้ครับ ร้อนจริงๆ
ไม่ร้อนสบาย
เนี่ยเดี๋ยวจะครับ
ปลอดโปร่ง
ไปดูตรงกลางนะดูควันออกเลยอะดูดิ ควันออกเลยอะ
หนาวขึ้นอย่างอี้ก็ดีแล้ว
ร้อนขนาดนี้คิดดูควันออกเลยอะ เรียกว่าสามารถที่จะ
ออยลง
ต้มมาม่าได้เลยเนี่ย ต้มไข่ได้เลย
แม่ออยลงได้ใด
ร้อนมาก แต่น้ำมันสีสวยดีนะนี่นะ สีมันออกฟ้าๆนะ
วิว อันนี้หมวกว่ายน้ำเนาะ
หัวว่ายน้ำที่ไหน
พี่ออยลืมเอามากะ
บัวถุงแซวอากาศ
โอ้หมวกถุงแซวยุคใหม่หัวแปลงดี อดทนดี หัวบ่เปียแต่